ก็จะเป็นแบบนี้มา เนี่ยค่ะ คือไอไม่ได้สั่งเยอะอย่างเงี้ย สั่งมาแค่แบบ3ชุดขั้นต่ำของเขาอะค่ะ3ชุด2ชุดก็จะเป็นถุงแบบนี้เลย แต่ถ้าสมมุติว่าเราสั่งเยอะ มันก็จะมาเป็นกล่องแบบนี้ อันนี้ก็มาเป็นถุง นี่ค่ะ ก็จะมาเป็นกล่องแบบนี้เลย ถ้าเราสั่งเยอะ คือแรกๆอ่ะทุกคนจำไม่ได้หรอกวันนี้ เพราะว่ายังไม่เกิดการเสียตังค์ แต่ถ้าเมื่อไหร่เราเสียเป็นหลักหมื่นหลักแสนแล้วเราจะช่ำชองขึ้นมาทันที ก็ให้ทุกคนกลับไปทบทวนนะคะ แล้วก็ถ้าสมมติว่า มันติดขัดปัญหาตรงไหนอะไรอย่างเงี้ย ก็ให้แคปหน้าจอของตัวเองนะ แล้วส่งมาให้ไอซ์ แล้วเดี๋ยวไอซ์ วงกลมกลับไปให้ว่าต้องไปทางไหนต่อนะคะ ไม่ต้องกลัวว่าสินค้าจากจีนไม่ถูกต้องตามภาษีหรือว่าเอ๊ะเสียภาษีแล้วหรือยังนะคะ ที่จีนกับที่ไทยเขาจดการค้าเสรีไปแล้วเรียบร้อยนะคะ ทีนี้อันนี้ก็จะจบบทเรียนการนำเข้าสินค้าจีนแล้วนะคะ มีใครสงสัยอะไรถามได้เลยค่ะ